อ่ะ ข้าวกะเพราของนาย
นี่คุณ นี่คุณบริการลูกค้า วี ไอ พี เนี่ย บริการแบบนี้เหรอ
นี่ก็รอให้นายเนี่ย มีเงินมาจ่ายค่าข้าวให้ฉันก่อน แล้วฉันเนี่ยจะบริการนายอย่างดีเลย เอาแบบ super super วี ไอ พี เลยปะ
ผมจะบอกไว้ให้นะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าว่าแต่ค่าข้าวของคุณเลย ผมอาจจะซื้อร้านคุณ แล้วหลังจากนั้นก็จะขอคุณแต่งงาน แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำข้าวกะเพราให้ผมกินทุกวันทุกวันทุกวันเลย
นี่ฝันกลางวันปะเนี่ย เป็นหมาวัดก็คิดจะเด็ดดอกฟ้า
นี่คุณ คุณว่าใครเป็นหมาวัด
ก็นายไง
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีเงินนะ ผมจะซื้อรถหรูๆ ซื้อบ้านหลังโตๆ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาขอคุณแต่งงาน ให้คนแถวนี้เนี่ยเขาอิจฉาคุณแบบว่า
เดี๋ยว ใครบอกว่าฉันจะแต่งงานกับนาย
นี่คุณไม่เชื่อผมเหรอ
อืม อืมอืมอืม เอ้า ทำไมวันนี้มาช้าจัง
อ่ะ นี่เป็นเงินค่าข้าวที่ค้างจ่ายไว้ทั้งหมดอะ
วันนี้ยังไม่สิ้นเดือนนี่ เงินเดือนนายออกแล้วเหรอ หรือว่าไปแอบขโมยเขามา
อืม ผมจะต้องไปแล้วอ่ะ
ไปไหนเหรอ
ช่วงนี้บริษัทเห็นว่าผมทำงานดี ก็เลยจะให้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ทำงานที่นั่นต่อเลย
อืม ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่านายกลับมา นายก็คงมีหน้าที่การงานที่ดี มีสังคมที่ดี เงินเดือนของนายก็คงจะสูงมากเลย แล้วไปนานแค่ไหนอะ
สี่ห้าปีมั้ง
สี่ห้าปีเลยเหรอ นานจัง
อืม ถ้าเกิดที่นั่นดีอ่ะ ก็อาจจะไม่กลับมาอีกเลย